ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับเรามาเปิดประเด็นแรกของตลาดซื้อขายของทางฝั่งเดอะแรบบิทกันหน่อยครับมาตามนัดสักทีครับสำหรับทางด้านเดอะแรบบิท บีจี ปทุม ยุไนเต็ดครับได้เปิดตัวสำหรับทางด้านกาซิโอ ไชด์เสริมแกร่งหลังบ้านเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดครับได้เปิดตัวสำหรับทางด้านกาซิโอ ไชด์ครับกองหลังชาวบราซิเลียนจากสโมสรของทางด้านวาซิมทีมจากลีกา2ลีกโปรตุเกสเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเลยครับ โดยชื่อหน้าทั้งนี้ครับสำหรับประกาศหลังรายนี้ครับก็เป็นนักเตะคนที่4เลยครับที่ทางด้านมาโกโตะเทกุรัมบุริได้เสริมทัพเข้ามาครับต่อจากทางด้านเจริญศักดิ์วงกรทางด้านเปาโลคอลโดและอดิศักดิ์หานเทศเลยครับโดยสำหรับทางด้านกาเซโอไซครับเคยค้าแข้งที่ประเทศบราซิลกับทางด้านยูเวนตุสเอสโมดกาเซาคาร์ลอสหลังจากนั้นครับเจ้าตัวได้ย้ายไปเล่นในประเทศโปรตุเกสกับทางด้านฟาเลเซ่และทางด้านวาซิมครับก่อนที่จะย้ายมาค้าแข้งในประเทศไทยกับ บีจี ปทุม ยุไนเต็ดเป็นทีมล่าสุดนี่แหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่2ครับประเด็นนี้ต้องให้เครดิตและอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย .com กันด้วยครับเมื่อได้ออกมาให้ข่าวนะครับว่าทางด้านแข้งเทพปล่อยยืมทางด้านเจษฎากรและนันทวัฒน์กอกไฟครับซบทีมน้องใหม่ในไทยลีก2นะครับ โดยที่หน้าทั้งนี้ครับสำหรับทางด้าน ทรู แบงค็อก ยุไนเต็ดครับหรือแข้งเทพครับได้บรรลุข้อตกลงในการปล่อยยืมทางด้านเจ้าฟิวเจษฎากรขาวงามไปเล่นในกับลำพูนวอริเออร์และทางด้านเจ้าวัดครับนันทวัฒน์กอกฝ้ายไปเล่นในกับสุโขทัย FC 2ทีมน้องใหม่ของศึกเลเวอร์ลีกด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล 2022 เพื่อโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องของทั้งคู่เลยครับและสำหรับทางด้านเจ้าฟิวเจษฎากรขาวงามครับเบ็กไซด์วัย 25 ปีครับได้เติบโตมาจากนักเตะเยาวชนของทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดก่อนหน้านี้ครับเคยลงสนามในรูปแบบการยืมตัวไปอยู่กับทางด้านอุบล UMT ยูไนเต็ดอาร์มี่ยูไนเต็ดและหนองบัวพิชญซีฤดูกาลที่ผ่านมาครับก่อนที่จะลงสนามให้กับแข้งเทพไปทั้งหมด 23 นัดโดยกันเลยครับในขณะที่ทางฝั่งของทางด้านนันทวัฒน์กอกไฟครับหรือเจ้าวัดครับมิดฟิลด์ตัวรับวัย 27 ปีครับย้ายมาร่วมทัพแข้งเทพในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาครับและก่อนหน้านี้เคยค้าแข้งในลีกรองกับสมุทรสงคราม FC ราชประชา BTU กรุงธนบุรี FC แอร์ฟอร์สโรบินสัน FC นครศรียูไนเต็ดบางกอก FC และนครปฐมยูไนเต็ดโดยฤดูกาลที่ผ่านมาครับลงสนามให้กับทีมไปทั้งหมด 14 นัดด้วยกันแหละครับโดยทั้งนี้ครับสำหรับทั้งคู่ครับทั้งเจ้าฟิลและเจ้าวัดครับก็จะย้ายร่วมทีมที่เพิ่งขึ้นมาจากชั้นของทางด้าน M150 แชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลอย่างทางด้านลำพูนวอริเออร์และสุโขทัย FC ตามลำดับเพื่อเพิ่มโอกาสการลงสนามอย่างต่อเนื่องบนเวทีลีกสูงสุดของทั้งคู่เองเลยครับ เรามาอย่างต่อเนื่องเลยครับสำหรับทางด้านประเด็นที่3ครับมากันทางฝั่งของทางด้านไทยลีก2กันหน่อยครับอย่างทางด้านเชียงใหม่ เอฟซี ครับได้แต่งตั้งโค้ชอย่างทางด้านอดีตผู้ช่วยของทางด้านมาซาดะอิชิชาวญี่ปุ่นครับลุยไทยลีก2ในซีซั่นหน้าเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเชียงใหม่ เอฟซี ครับสโมสรในศึก M110 แชมเปี้ยนชิพได้แต่งตั้งทางด้านจุน ฟูคุดะเข้ามารับตำแหน่งเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมลุยฤดูกาล 2022 ที่จะถึงนี้เลยครับโดยสำหรับทางด้านพยัคฆ์ล้านนาครับได้จบอันดับที่ 14 ของตารางไทยลีก 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาทำไมต้องมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้ฝึกสอนเพื่อเป้าหมายเลื่อนชั้นในซีซั่นหน้าให้ได้เลยครับโดยที่นัดล่าสุดครับเชียงใหม่ เอฟซี ครับก็ได้หัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่เลยครับโดยการแต่งตั้งทางด้านจุน ฟูคุดะกุนซือชาวญี่ปุ่นเข้ามารับหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนในฤดูกาล 2022 นี้เลยครับโดยสำหรับทางด้านจุน ฟูกุดะครับวัย 45 ปีครับมีดีกรีเป็นโค้ชระดับ A License จากทางด้านยูฟ่าซึ่งเป็นระดับที่ยากกว่าทางด้าน A หรือทางด้าน FC เริ่มต้นอาชีพโดยเมื่อโค้ชปี 2013 ครับด้วยการคุมทีมของทางด้าน FC ลูบันตอสในลีกสูงสุดของประเทศมองโกเลียและระหว่างปี 2014 จนถึงปี 2017 พาทีมคว้ารองแชมป์ลีกและในปี 2015 ครับและรองแชมป์ฟุตบอลถ้วยในปี 2015 และ 2017 ก่อนจะย้ายเข้ามาคุมทีมของทางด้านลาวโตโยต้า FC ในปี 2018 พร้อมพาทีมคว้าแชมป์ลาวพรีเมียร์ลีก 3 ปีติดต่อกันแถมอีก1ดับเบิลแชมป์ในฤดูกาล 2019 อีกด้วยเลยครับ โดยหลังจากนั้นครับก็ได้เข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการพัฒนาทีมเยาวชนของสมุทรปราการซิตี้ในปี 2020 ซึ่งเป็นการมาทำงานที่ประเทศไทยครั้งแรกก่อนที่ปีต่อมาครับจะรับบทเป็นผู้ช่วยโค้ชของทางด้านมาซาดะอิชิกุนซือผู้ร่วมชาติในกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและมีส่วนในการคว้าทริปเปิลแชมป์ของทัพปราสาทสายฟ้าในฤดูกาล 2021 ก่อนที่จะเปิดตัวเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนให้กับทัพพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ เอฟซี ในฤดูกาล 2022 ในที่สุดเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับมากันทางฝั่งของทางด้านสงขลา เอฟซี กันอย่างติดๆเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับตอนนี้จัดบอลคิงคัพยังไม่เป็นทางการแต่จัดบอลอุ่นเครื่องสี่เส้าอย่างเป็นทางการมีแล้วแหละครับอย่างไรก็ตามครับน่าจะเป็นครั้งที่ 3 ครับที่ทีมพันธมิตรจากไทยลีกลีกสูงสุดของไทยจะเดินทางมาเตะพร้อมกันที่ภาคใต้และเตรียมพบกับสโมสรการท่าเรือ FC ชลบุรี FC และโปลิศเทโร FC ครับจะสร้างกระแสบอลใต้ก่อนเปิดฤดูกาลเลยครับสำหรับทางด้านเงือกสมิลาสงขลา เอฟซี เลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านสโมสรฟุตบอลสงขลา เอฟซี ครับเตรียมที่จะจัดการแข่งขันฟุตบอลรายการล่องใต้ 2022 ที่จะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ 15-17 กรกฎาคม จะทำการแข่งขัน 2 วัน ก็คือวันที่ 15 และวันที่ 17 ณ สนามของทางด้านตินสุรานนท์จังหวัดสงขลาในช่วงวันหยุดยาวเพื่อเป็นการเตรียมทีมในฤดูกาลใหม่ของสโมสรสงขลา เอฟซี รวมถึงสโมสรอื่นที่เข้าร่วมการแข่งขันครับอีกทั้งจะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาให้กลับมาคึกคักหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ได้คลี่คลายลงไปครับพร้อมกับเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ที่ดีระหว่าง 4 สโมสรแหละครับ และโดยทั้งนี้ครับฟุตบอลรายการนี้ครับจะมีการถ่ายทอดสดผ่านระบบที่มีมาตรฐานไทยลีกทั้งนี้ครับอยู่ระหว่างการพิจารณาเลยครับว่าจะตัดสินใจเลือกผู้ถ่ายทอดสดต่อไปเลยครับและทั้งนี้ครับก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารและช่องทางการจำหน่ายบัตรเข้าชมครับในศึกของทางด้านพรีซีซั่นล่องใต้ครับ 2022 ได้ที่ Facebook ของทางด้านแฟนเพจสโมสรสงขลา FC และอีก 3 สโมสรต่อไปเลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงเย็นวันนี้ครับประเด็นนี้ต้องให้เครดิตเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย .com กันด้วยครับมีอีกแล้วครับสำหรับทางด้านประเด็นของทางด้านการจัดศึกคิงคัพมากันทางฝั่งของทางด้านสงขลา FC กันอย่างติดๆครับเมื่อทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับพร้อมที่จะพูดคุยกับสงขลาในการจัดศึกคิงคัพในครั้งนี้อีกด้วยเลยฮะ อย่างไรก็ตามครับจากกรณีที่ทางด้านนายนิพนธ์บุญญามณีครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหวังนำฟุตบอลคิงคัพไปจัดณจังหวัดสงขลาในช่วงเดือนกันยายนนี้ครับโดยตั้งเป้าหมายจัดการแข่งขันที่สนามตินสุรานนท์เป็นการนำทีมชาติไทยทำการแข่งขันเพื่อเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทีมงานของทางด้านเว็บไซต์บอลไทย .com ครับก็ได้สอบถามไปยังคุณพาทิตสุภาพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับก็ได้พบว่าทางสงขลา FC ครับยังไม่ได้เข้ามาพูดคุยแต่ทางด้านสมาคมครับมีแผนการนำทีมชาติไทยออกไปจัดการแข่งขันในจังหวัดต่างๆเพื่อเป้าหมายในการกระตุ้นทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวสังคมความภาคภูมิใจในการจัดกิจกรรมที่แต่ละสงขลาจัดขึ้นเลยครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งครับที่จังหวัดศรีสะเกษครับแผนการต่อไปสมาคมก็มีแผนจัดการแข่งขันฟุตบอลตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในช่วงระหว่างวันที่ 19 ถึง 27 กันยายนนี้ครับซึ่งคิงคัพครั้งนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็จะเชิญทีมจากทวีปต่างๆมาแล้วครับเว้นแต่ทางยุโรปครับเพราะว่ามีเนชั่นลีกปะทะแข่งกันอยู่เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ